สวัสดีครับ ลูกเพจ CADDWG ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนใช้คำสั่ง Loft Flange Loft Flange นี่เป็นคำสั่งที่ใช้ในการเหมือนทำ hood ทำ hopper ที่เราจะพับโลหะแผ่นอะไรประมาณนั้น something like that นะครับ วิธีการเรามาที่ new โอ้ยไปที่ Sheet Metal Double Click กดที่ Home มาดูที่ Origin Folder ผมเลือกที่ XY Plane คลิกอีกที เพราะว่าตะกี้ว่าวใช้คำสั่ง Circle 250 มิลลิเมตร Done Sketch นะครับ ต่อไป ผมมา Offset ขึ้นไป 300 Enter Create New Sketch Add that นะครับ ใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทางออกไป 500 กดแท็บ 2500 ไม่ใช่อ่ะนะครับ ตกศูนย์โอเค Finish Sketch หลังจากนั้น เรามาเช็คให้แน่ใจว่า มันมีขนาดความหนาที่เราต้องการหรือไม่ใส่เข้าไป 2 มิลลิเมตร หลังจากนั้นเรามาที่คำสั่ง Loft Flange คลิกที่วงกลมและสี่เหลี่ยม เห็นไหม มหัศจรรย์ มหัศจรรย์มากนะครับ Convergence ตรงนี้นะครับ จะมี2แบบก็คือ Deform Deform ก็คือเพจขึ้นรูปPress Break Press Break ก็คือเหยียบทีละคอร์ดอ๋อเอาแบบ Press Break แล้วกัน โอเค สาเหตุที่แอดเปลี่ยนไป มีคนบอกผมว่า น้ำเสียงผมแหลมเกินไป แล้วก็ดูแบบไม่เป็นกันเอง แอดก็เลยเปลี่ยนให้เป็นแบบพันธมิตรนะ ต่อไป การทำ sheet metal มันต้องมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ rib อ่ะ คือเหล็กแผ่นธรรมดาเนี่ยมันต้องพับมา มันต้องมีขอบเขตอ่ะ เอ้ย ใช้คำสั่ง rib โอ้ ว้าว rib หลังจากนั้น single point คลิกที่ผิว เอาผิวนี้ เอาจุดนี้ โอเค หลังจากนั้นเราทดสอบด้วย create flap pattern ถ้ามันคลี่ได้ ก็แสดงว่าท้องไม่ผูกเฮ้ย เห็นไหม มหัศจรรย์ ไป folded part เห็นไหม magic magic สุดๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมลาไป กับคำสั่ง sheet metal นะครับ ราตรีสวัสดิ์ Good night อ่าฮะ